สวัสดีซี่สู้ผู้สู้คนครับผมมื้อนี้อัดก็สิมาตามแนวทางของพ่อย่ากันต่องวดเนาะพี่น้อง ของพ่อย่าเลขวิ่งนี่ บนล่างนี่8กับ0ก็เข้าที่0ส่วนจับคู่ก็เข้า60เต็มๆเข้าตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ เป็นยังไงพี่น้องเฮาโชคหมานกับพ่อย่าบ่เนาะพี่น้องท่านใดโชคหมาน ก็จะลืม น้ำใจค่าสมุดดินสอพ่อย่าเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้บ่ได้ขอบ่ได้หยังก็แล้วแต่เด้อพี่น้องเด้อ แล้วแต่มีน้ำแล้วแต่น้ำใจเล็กๆน้อยๆของพ่อย่าเข้า60ตรงๆเห็นบ่พี่น้องหลักฐานของเก่า เข้า60ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ เข้า60ตรงๆแดดร้อนซ้ำนี้นี่ก็โทรศัพท์ก็บ่อยากมั่วแล้ว เข้า60ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ เอามาตามกันต่อ1 มิถุนา 2567เนาะพี่น้องเนาะ โอ้เอาแม่คือได้เขาน้ำเจีย
โอ้บ่สบาย
โอ้
ไข้
โอ้แม่ไข่บ่สำบาย
ไข้ลูก
โอ้ได้เขาน้ำเจีย
แม่น
เอ้า พ่อเฮ็ดเองบ่
แม่น
เอาพ่อให้เฮ็ดเป็น
เฮ็ดเป็นอยู่
โอ้
ไข้ได้สองมื้อสามมื้อล่ะ
โอ้ไข่แม่บ่สำบาย
มาแต่วันค่ำ
พ่อไปซื้อน้ำเกลือบ้านคำบิดผลมาเข้าให้
โอ้ผมกับนำพ่อไปนี่แหละไปพ่ออยู่กลางทางเลยโง่ขึ้นมานี่
แม่นบ่
นำพ่อไปค้ำบีดพุ่นแล้ว
เอา
เลยโง่ขึ้นมาสวนทางอยู่อันทางไงพุ่นแหม่ พ่อขี่สามล้อไปสวนทางกัน
เออเห็นอยู่แม่นบ่
เห็นครับ เห็นอยู่ก็เลยนำมาว่าแล้วครับเพราะว่าพ่อก็ต้องกลับมาบ้านอยู่แล้ว
<laughs> สิไปใส่บ่สิ
ก็เลยขี่รถน้ำกรดมา
มาก็ไผล่ะ
มาครับ ย่าให้เก่าแล้วแม่
ซื้อเลขบ่
อ่ะพ่อหวัดดีครับผมหวัดดีครับ มีพี่น้องท่านใดโชคหมานกับพ่อบ่เนาะอย่าลืมค่าสมุดดินสอเด้อ เข้าตรงๆเนาะพ่อเนาะเลขวิ่งกับเข้าที่ศูนย์ FC เบิ่งอีกรอบ
ก็มันมักศูนย์แห้ง
โอ้ยกับมักศูนย์ผมฟันศูนย์ตัวเดียวไปในกลุ่ม
ก็ยังว่า ก็ยังว่า ล่างอันนี้
พ่อว่าอยู่ ถ้ามันเข้าตัวกลับมันสิเป็นบนมันบ่พ่อ
เป็นบน
พ่อว่าคันมันเข้าตัวกลับมันสิขึ้นบนคันตัวตรงมันสิเป็นล่างแม่นบ่ พ่อเว้าอยู่เด้พ่อเว้าเต็มปากเลยเด้น่ะ คันมันออก06มันสิเป็นบนน่ะ
แต่ว่าเพิ่นซื้อ06 60เพราะว่าเอาบาด
เอาบอกแบบใดกันกระเจ้าอยู่หน้าบ้านกระเจ้าคือว่าพ่อได้ดู
ได้อยู่หมื่นกว่าอยู่เบาพื้นเบาพื้นมันนั่นมัน
พ่อเป็นนัก06สมบ่
นัก06กับ70พูน
โอ้ย ฉันคือกันเนาะผมก็เป็นนักกัน70
นัก70
พาคันเลขออก70ผมได้หลายหมื่นเลย
ขอยก็บ่ว่าแล้ว บักหนึ่งมันมาเว้าอยู่นี่เลขเขาให้มัน7ตัวเดียวหลัก 10มันบ่พลาดจักเทื่อเลยว่าก็70นี่แหละก็
โอ้ย
ไปป้อมถึงตัวบ้านมัน
เอาแตะเลขเจ้าของนะพ่อ
โอ้ย
เนาะ อันยัง
มาแล้วโอ้ย ใครอยู่ว่า งวดยังใครอยู่
โอ้งวดนี้ใครอยู่พ่อได้แก้
ก็ได้หันใจมอนอยู่
โอ้พ่อได้หันใจมอนว่าสั่นพี่น้องพ่อว่าเอา พ่อนี่ แสดงว่าพ่อมัก1กับ8เนาะ
1กับ8แต่ว่ามันบ่ทันได้ตัวนั่นมาบ่ทันได้รู้จัก
ครับยังพันในกันปานใด
บ่ทันได้กันมันนั่น ยังว่าเราไป จักเพิ่นสิท่านไปบ่ทันไปปูนะก็ได้ เดี๋ยวมาแตะบันค่ำฟ้าวมาจะเพิ่นโทรไปเอา มันบ่ได้ แต่ว่าตัวกันมันว่ามัน51นะเลขงวดนี้นะ
โอ้ตกกัน
15 51
โอ้ตกกันมัน51
แต่ว่าเลขนั่น มันให้หาอยู่บ่อยู่นี่มันก็ให้อยู่ แต่ว่าหา อัน นี่แหละคันว่าเป็น14มันเป็น17จังซี่นะเลข15จังซี่นะ
เดี๋ยว ของพ่อนี่ก็ เป็นบนล่างตลอดเนาะ เป็นบนล่าง เหมือนวันนึง เลขวิ่งกับเขา เลขวิ่งนี่มาทั้งหมดทั้งรางเลยเนาะพ่อเนาะ
มาทั้งหมดทั้งราง
เลขวิ่งมาทั้งหมดทั้งรางเลย FC นี่ห่วย
ว่ามันสิบ่เป็น90ว่ามันสิเป็น80นี่สนะ
โอ้ ยแม่นบ้านที่เป็น80 70เนาะพ่อ
70 60
โอ้ย
เขาเพิ่นมาบอกให้ซื้อ7ตัวเดียวอยู่หลัก10บ่ใช่ก็ว่าก็70นั่นแล้วว่ะ เดี๋ยวมาไปนำ70 07 06 60เพิ่นบ่ไปนำอีกบัด
แสดงว่า60บ่ไปซ้ำ
บ่เพราะว่าเขากัน70 07เด้
โอ้เอาอยู่บ้านพ่อกันบ่
กัน
อ๋อ
บาดนี้70 75เขากันโอ้ยมันบ่เป็นเด้อว่าเป็น70ถ้าถึง7บ่มาคันมาก็มางวดนี้7
เจ็ดขั้นมากกับมากวันนี้อันบ่พ่อ
มางวดนี้คันมา
เจ็ด พ่อว่าขั้นมากกับมากวันนี้ งวดหนึ่งเจ็ดบ่มาว่าเสียดาย
แต่ว่านี่ มันหนึ่งแหละก็แน่นอนกลัว
ว่าหนึ่งแน่นอนนี่ผม เน้นที่หนึ่งล่ะแต่ว่า จับคู่ของพ่อเป็น14เนาะพ่อ
อัน
14 บ่ให้
4151
FC มันกลับเอาพ่อกลับตัวเอา
ครับ
คันเขียนไปหลายก็คิดเต็มหน้าจอ41 51กลับเอา
ครับเอา
บาดนี้เลขติด8ได้พ่อบัดนี้8หยัง8กับ 1กับมามันกันได้เลขพ่อมามันกันได้เด้
สี่ ก็นี่แหละ18ก็เป็นได้เด้
อัน
แล้วก็48
เพราะว่าเลขพ่องวด30ยังมานำกัน
แต่มันบ่ทันได้ นั่นบ่ทันได้นั่นเดี๋ยว
ยังพันในกัน
บ่ทันได้ยังบ่ทันเฮ็ดหยัง
เพราะว่าเลขกับหัวตะออกเนาะพ่อเนาะเลขหัวตะออก
ถึงเขาก็ออกบ่ถึงนะ บ่ได้อยู่นี่แหล้ว มันยิ่งก็ไป ทายได้3มื้อแล้ว
ว่าสำบายที่พ่อจนไปซื้อน้ำเกียมาเข่าสิ
สิให้ไปหาหมอเพิ่นบ่มีผู้ไปเฝ้าบาดนี้
โอ้เอา
ซื้อน้ำเกลือมาใส่เอา มาเข้า แต่บัด
อ่ะ
แบบมันคักพุ่นน่ะจังนั่น
อัน
มันทันได้คักปานใดเดี๋ยวนี้
ยังพันในคักปันใดเพราะต้องทาโค้งสุดท้ายเนาะพ่อเนาะ
หาโค้งสุดท้าย
ทาโค้งสุดท้ายเอาเพราะว่ามันก็เลขกับหัวตะออกเมื่อวานนี่
คันมันได้หนังสือมาฮู้จักโลดเดี๋ยวนี้
ครับตัวเด่นตัวเด่นนี่เบิ่งหลักฐานของเก่านี่พ่อนี่
มัน บ่ได้
เบิ่งหลักฐานของเก่านี่ นี่หลักฐานของเก่า เบิ่งควบคู่ไปนํนี่หลักฐานของเก่าเพราะว่า พ่อให้มา7คู่พ่อให้7คู่ อันนี้ของเก่าเพราะว่าอันนี้พ่อยังพันในกันยังพันในคัดเนาะพ่อเนาะ
บ่ทันได้คัก
เอาไปซ้ำนี่ก่อน ยังพันได้มีตัวเน้นยังบ่มีตัวเด่นได้อพี่น้องเด้อบนล่างนี่พ่อให้วิ่ง8กับ1พ่อมักที่1เลข1ได้อพี่น้องนี่ อันเน้นที่1
คันสิไปซื้อไว้แล้วซื้อโลด14 41 15 51
อ๋อขั้นไปซื้อก็ซื้อไว้รถ
ซื้อไว้โลด
ลอตเตอรี่มากก็หาไว้รถเนาะพ่อเนาะ
หาไว้โลด
หาไว้รถลอตเตอรี่นี่14 15 18แล้วก็84นี่ ก็คือกลับตัวเนาะพ่อเนาะ
กลับตัวกลับตัว
แต่ว่าขั้นขี้เขียนกลับมันก็ขี้หลายโพดหน้า
หลายให้กลับเอา
ให้กลับเอาครับนั่นพี่น้องฟังพ่อเพิ่นบอกเอา
แต่ว่า ยังบ่ทันได้ นั่นดอกเดี๋ยวบอกบ่ทันได้เดี๋ยว
ถ้าบอกมันได้พ่อค่ากาแฟพ่อ ค่ากาแฟ เพราะว่าพ่อกินกาแฟอยู่แล้วเนาะ
โอ้ย
พ่อกินกาแฟอยู่เนาะ
กินอยู่
กินประจำ
กินประจำโอ้แม่ว่าสำบายหายไว้ได้แม่เด้อ
จ้าสมพรปาก
จนได้กับเขาน้ำเจีย แคปหน้าจอครับเด้อ มักชอบตัวใดหาจับสลากกินแบ่งกันพ่อเพิ่นปล่อยต่องวดแล้วบ่แพงบ่หวง
โอ้ยบ่ได้หวงแล้ว
ผู้ใดโชคหมานก็อย่าลืมน้ำใจค่ากับพ่อกาแฟ เด้อพี่น้องเด้อค่าสมุดดินสอของพ่อเพิ่นนั่นละ ซัวเพิ่นขี่กันซัวขี่ เฮ็ดได้ กำค่ำกำคืนก็ได้เฮ็ดเนาะพ่อเนาะ
อันนั้นอันนั่นน่ะอีกจัก3มื้อ
โอ้บ่พ่อบ่สามมื้อละพ่อพุ่นละให้พ่อกันคักๆกัน
มาได้ เออ
ให้พ่อกันคักๆกันจังสิมาใหม่ อ่ะขอบคุณหลายๆพ่อขอบคุณหลายๆครับผม มันๆเฮงปังๆกันเริ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม